มาค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายธรกับไร่อ้อยธนธรค่ะพี่น้องแล้วคนอาจจะคิดว่ายายธรมีอ้อยหลายสายพันธุ์มีทุกสายพันธุ์แต่บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ
เราก็ได้
ยายธรก็เฮ็ดพันธุ์ข้าวนำเฮ็ดพันธุ์อ้อยนำแต่ว่าไม่มีทุกสายพันธุ์บัดที่นี่มันมีขี้ดินว่างพี่น้องยามแล้งเนาะก็เลยหาสายพันธุ์
มันบ่ค่ะ
ต่างๆมาปลูกไว้เบิ่งก่อนนะแต่จริงๆยายธรก็ปลูกมาหกเจ็ดสายพันธุ์แหละค่ะแต่พี่น้องอยากได้หลายกว่าหันเอออยากได้หลายกว่าหันลางคนก็งงนะว่าเอ้ายายธรขนาดเจ้านี่ยังบ่ทันมีพันธุ์อ้อยทุกสายพันธุ์บ่ค่ะบ่ทันมีค่ะพี่น้องนี่
มันเป็นตาหัก
ยายธรก็สั่งจากยูทูบเบอร์คือกันเด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นอยู่
เออนั่น
อีกช่องหนึ่งช่องหยังว่ายายธรเป็นเป็นชื่อภาษาอังกฤษฮู้แต่ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องนี่ยายธรก็สั่งนำเพิ่นมา
จิตรดา
อยู่สวนเพิ่นมีหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้องเบิ่ง แพ็กเกจแพ็คให้อย่างดีค่ะพี่น้อง
สิงคโปร์ลายไม้ไผ่ อย่างดี
โอ้เราเฮ็ดดีคักว่ะหลายสายพันธุ์บัดนี้ห่อหุ้มอย่างดีนอเนอบ่ได้ให้เสียเลยค่ะว่าส่งท่อนพันธุ์ที่ดีมากเลยเด้คันผู้ใดสั่งของยายธรหลาย
โอ้มาให้หลายแท้ เออนั่นนี่แหละมันอันอันนี้
ป่านนี้ยายธรก็บ่มีหลายสายพันธุ์ป่านนี้ค่ะพี่น้องส่วนมากยายธรก็สิเน้นอยู่ที่อ้อยคั้นน้ำสุพรรณห้าศูนย์แหมพี่น้องเออนี่มาเบิ่งเลยค่ะว่า
อันนี้ก็แถมหมดนี่
ปีนี้ยายธรสิมีอ้อยพันธุ์ใดแน่อยู่ทางไร่ของเฮาเนาะก็ทั่วสิใหญ่พุ่นเลยเด้อค่ะ
กัน
ปลูกพอได้ฮู้วิชาฮู้ว่าต้นนี้เป็นจังไดเป็นหยังไรนั่นนี่ต้องศึกษาเพิ่มช่วงนี้ว่างนะคะพี่น้องปกติยายธรก็สิยากนำช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิบ่ได้มาสนใจเรื่องกับอ้อยหลายแต่ถ้ามันมาทางนี้ก็เลยมาสรรหาเอามาทุกอย่างสิ
ให้เบิด
เออ แต่ละอันนี่มันคือกันบ่แต่ละอย่างอย่างเช่นเมอรี่ชาร์ด หยวนเจียงแล้วก็ดำไต้หวันยายธรก็อยากสิรู้คือกันว่ามันแตกต่างกันแบบไหนว่ามันมันต่างกันหม้องไหนก็อยากรู้อยากศึกษาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายธรก็สิมาเรียงให้เบิ่งบักหลายเด้อค่ะพี่น้องพ้องเพิ่นแถมมาดิแถมเยอะมากเด้อไร่นี้น่ะแถมดีดีอืมจื่อซื่อส่องบ่ได้เนาะคนสุรินทร์กับพี่น้องติดตามเพิ่นเลย คนสุรินทร์อำเภอสังขะนี่แหละคันยายธรจื่อจื่อบ่ผิดค่ะพี่น้อง ซื่อส่องเพิ่นสิเว้าไทยดอกเป็นผู้ชายดอกพี่น้องไปอุดหนุนเพิ่นเลยเออให้เยอะสั่งกี่สายพันธุ์แต่ว่านอกนั้นก็คือแถมจริงๆยายธรก็สั่งอยู่โมเมนซีอย่างหนึ่งบ่นอกนั้นเป็นแถมเบิดแม่พี่น้องดีดีเออดีมากเลยนี่เดี๋ยวยายธรสิมายายให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่ายายธรสั่งอันไหนมาแน่เอออันแรกก็ อาร์ เค ศูนย์ สาม ที่ไร่ มีอยู่แต่ว่าอยากเบิ่งของเพิ่นมันคือของเจ้าของบ่แล้วก็เบลดี้พุดด้า สิงคโปร์ลายไม้ไผ่ ดำไต้หวัน อันจิรดานี่เพิ่นก็แถมมา
ซับหัวมึง
แล้วก็อันนี้เห็นบ่พี่น้องดำไต้หวันห่อย่างดีเลยเด้นี่ คือแพงเลยค่ะอ้อยอันนี้ยายธรยังบ่คิดเลยว่าอุ้ยแพงอ้อยแพงอันนี้ เอ็น เจ็ดห้า นี่อันนี้ก็บ่รู้คือกันว่า เอ็น เจ็ดห้า แต่ตัวนี้ไม่มีชื่อค่ะพี่น้องแต่ว่าก็สิไปปลูกไว้หลุมเดียวกะว่ามันเกิดคือตัวใดก็สิเตะใส่ว่ามันเป็นชื่อนั้นเลยเนาะค่ะเนาะแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็ต้องมีอันนี้มาใหม่มาแรงมากเลยตัวนี้ เออ มันเป็นอ้อยแปลกค่ะพี่น้อง เออบัดนี้สิบ่หลงบ่บ่ปลูกหลายสายพันธุ์ต้องเฮ็ดป้ายติดหลุมต่อหลุมเลยเด้ค่ะพี่น้องยายธรนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คืออ้อยไข่ค่ะพี่น้อง อ้อย อ้อยไข่แหมเพิ่นว่าอ้อยไข่ปลา เวลาดอกมันกินดอกมันแล้วมันเป็นไข่ปลาเห็นบ่เพิ่นสิ บ่มมาให้ใส่ไอ้ ดินดินบ่มมันหอมเลยอันนี้มาก่อนหมู่ค่ะพี่น้องอันนี้มาก่อนหมู่ก็จะเป็นแดะ ด่างมาเลค่ะพี่น้องด่างมาเลมาก่อนหมู่บ่มไว้จนออกหากจานพานเออมาก่อนหมู่ออกหากก่อนหมู่ค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่โอ้ยอันนี้มุกงามเลยแห้งอันนี้งามแห้งอันทุงนี่ก็สามร้อยบาทค่ะพี่น้องนี่ ต้องมีแม่นบ่ต้องมีแม่นบ่พี่น้องดังๆยายธรอาจสิช้ากว่าหมู่แต่ว่ายายธรก็อยากให้มีเดินช้าดีกว่าไม่เดินเนาะค่ะเนาะมาทางสายอ้อยเออก็ลองๆเบิ่งสายหลายสายพันธุ์เนาะค่ะสวนอื่นเพิ่นอาจสิมีหลายกว่ายายธรล่ะค่ะพี่น้องแต่ยายธรหัวก็สิมาศึกษา <laughs> สาไปบ่เจ้ายายธรนี่วิธีบ่มมากค่ะพี่น้องหลังจากได้พันธุ์อ้อยมายายธรสิบ่แกะเด้ค่ะพี่น้องเอาใส่ลงในถังแบบนี้เลยเอาน้ำใส่ก้นถังจักหน่อยค่ะพี่น้องเอาถุงพลาสติกงุ้มไว้เทิงๆเฮ็ดให้อากาศมันเอาจักหน่อยแต่ว่ายายธรกะจอถุงยางอยู่เด้บ่แม่นว่าสิบ่มไปเลยย่านมันบ่มีอากาศในหันเนาะค่ะเห็นบ่เดี๋ยวยายธรสิมาแกะให้เบิ่งค่ะพี่น้องเอาไว้แบบนี้สองคืนเด้เอามาบ่ต้องแกะเลยค่ะพี่น้องวิธีบ่มข้อบ่มอ้อยแบบไม่บ่มเออบ่มแบบบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยอยู่ซื่อๆมันก็หากออกพี่น้องบ่ต้องไปแช่นู่นนี่นั่นยากเด้อเห็นบ่ อันนี้เอามาซั่นใส่เพิ่นเบิ่งหากแม่อุ้ยขาวจานพานพี่น้องนี่เห็นบ่เดี๋ยวยายธรสิมาแกะให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่า มันแตกรากดีบ่บ่มแบบนี้มันแตกรากดีไหมมันออกดีไหมเออบ่ต้องไปแกะออกแช่นงแช่น้ำให้มันเสียเวลาค่ะพี่น้องหรือว่าเพิ่นจะแช่บ่แช่มายายธรก็เฮ็ดจังซี่ค่ะพี่น้องยายธรคิดว่า มันอยู่ในอุณหภูมิที่ดีนะยังไงมันก็ออกรากอยู่แล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาแกะเลยแล้วว่าทั้งหมดทั้งสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์นี่มันสิออกหากดีบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่ใส่น้ำจักหน่อยใส่น้ำคลุกคลิกพอมันเอาค่ะพี่น้องมันเอาอยู่ในหันเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวจะมาเบิ่ง ถุงแรก เดี๋ยวยายธรสิมาแกะเนาะค่ะว่า ออกดีหรือเปล่าอันนี้สงสัยสิเป็นใน ดำไต้หวันนะพี่น้องเพิ่นมัดเห็นบ่นั่นดำไต้หวันยายธรแค่ออกไปเดี๋ยวหากออกดีค่ะพี่น้องนี่อันที่สองก็คงจะเป็น อันนี้ก็ดำไต้หวันค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่โหหัวดีคักว่ะเราแพ็คให้ดีแห้งไหมโอ้ดูเขียนเว้ย ดูเขียนเห็นบ่นี่อุ้ยนอกำลังแตกหักขาวจันพานค่ะพี่น้องเห็นบ่บ่มแบบนี้บ่มแบบบ่บ่มบ่มแบบง่ายๆชิวๆสูตรยายธรค่ะพี่น้องเอาไปแล้วบ่ต้องเอาออกจากถุงจากทิกเอาไว้หาอุณหภูมิให้มันเอาค่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นไอ้สิงคโปร์ลายไม้ไผ่ค่ะพี่น้องนี่โอ้พนักงานมาตรวจข่อยก็มีพี่น้องนี่ นี่อันนี้ด่างไม้ไผ่ออกลายเห็นบ่ลายไม้ไผ่ เพิ่นว่าเป็นสิงคโปร์โบราณนี่ล่ะมันกลายพันธุ์ว่าซั่นมันกลายพันธุ์ถาวรเออก็ลองเอามาปลูกอันใดที่มันดีครับพี่น้องอันนี้ก็ เบลดี้ อีหยังก็ว่า พุดด้าอีหยังเพิ่นน่ะแม่ยายธรเจอบ่ได้จักเที่ยพี่น้องเห็นบ่หากเขาจันพานเลยบางหันเห็นบ่นี่ก็ลากออกหมดเลยนะคะพี่น้องแล้วก็ยายธรก็สิเอาไปปลูกปลูกแล้วไปเฮ็ดป้ายปักพร้อมบ่เพราะว่าหลายสายพันธุ์เหลือเกินยายธรย่านหลงหลุมจังซี่นะกับสิไปปลูกใกล้ๆกันน่ะค่ะพี่น้องเวลาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็สิ เบิ่งง่ายๆเห็นบ่อันนี้ก็จะเป็นไอ้ จิรดาค่ะพี่น้องจิรดาก็ออกหากดีดี มึงเนี่ย อันนี้แถมมันแถมมาเด้พี่น้องแถมหลายอันอยู่เด้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อา เค ศูนย์ สาม มามาเบิ่งว่ามันคือกันกับยูไลบ่บ่สังบ่อันยูยูไลก็มีอยู่แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามันเป็นอันเดียวกันเลยเอามาคบกันมาเบิ่งก็น่ามาเบิ่งว่าอันเดียวกันมีอันเดียวค่ะพี่น้องที่หากบ่ออก อา เค ศูนย์ สาม บ่มีรากออกเลยเออแต่ว่ายายธรก็สิไปปลูกพร้อมหมู่โลดล่ะค่ะบ่บ่มต่อไปดอก ไม่บ่มต่อไปเราก็จะไปปลูกเลยพ่องแก่พ่องย่านลงถุงเด้พี่น้องลางเที่ยก็เอาใส่ขึ้นถุงเก่าก็สิบ่เอาออกก็สิจื้อได้ง่ายๆก็สิเป็นดำยวนเจียงเนาะมันบ่อยากโอ้ยดำไต้หวันเนาะมันบ่คือหมู่มันสีดำเออซุมนั้นก็สิเอาค่าถุงไว้หิ้วไปปลูกใส่หลุมเลยแม่พี่น้องอืม แล้วก็พี่น้องติดตามยายธรไว้ในเด้อค่ะเด้อว่ายายธรสิปลูกปลูกแล้วก็จะเอามาดูถ่ายทำให้ดูว่าตัวนี้ตัวนี้มันเป็นยังไงเบิ่งสวนอื่นแล้วก็มาเบิ่งสวนยายธรนำเด้อค่ะเนาะอันนี้ เอ็น เจ็ดห้า นี่เพิ่นก็แถมมาค่ะมันคืออ้อยหยังบุนี่อันนี้ก็บ่รู้เออนี่ก็จะไปปลูกก็สิเนาะค่ะใส่หลุมแล้วก็ปลูกเลยค่ะพี่น้องขอบคุณนะค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ายายธรสิเอามาเบิ่งพัฒนาการเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายธรก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เบิ่งสวัสดีจ้า